ชนะนะ แต่ว่ารูปเกมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะวันนี้
ใช่ครับมาตอนวันนี้คนแรกก็ไม่เคยดีเท่าไหร่คนสองไม่เคยดีด้วยบัด
อืม อืม
ไม่รู้เป็นอะไรน่าจะเหนื่อยนิดนึงอะบัด
อืม
ดีดีชนะดีดีชนะ
ครับ
ใช่
เอ่อทำมาได้เท่าไหร่เจ็ดลูกแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ลุ้นดาวซันโว
<laughs> ก็ดีใจก็ยิงของสโมสรดีใจมาก
อืม
มาตอนนี้ทุกคนทำงานหนักที่ดาโนได้ยิงด้วยทุกคนวิ่งด้วยกันทำงานด้วยกันนะแล้วก็ได้ได้ยิงเยอะๆปีนี้อะบัดดีใจมากดีใจมาก
ครับต้องดูดูหลายๆคนดูดูช้าๆไปอะต้องไปกระตุ้นกันกลับมาให้ได้ในเกมนัดหน้านะ
ใช่ใช่พี่
เออ
ตอนนี้ไม่รู้เป็นอะไรน่าจะเหนื่อยนิดนึงอ่ะคนนี้ เออเสมอบางกอกบางกอกเอ่อยูไนเต็ดมาก็ทุกคน เสียเสียมั่นใจเสีย confidence อะ
อืม
มาตอนวันนี้ชนะกำลังเตะเตะขึ้นนะน่าจะกำลังเตะดี
ครับ แต่ว่าจริงๆก็เกือบจะโดนตีเสมอ ถ้าไม่ได้กองเชียร์ช่วยเชียร์
ใช่ใช่
นะขอบคุณกองเชียร์
กองเชียร์ขอบคุณมากครับมันทุกครั้งอะ <laughs> เวลาเขามาสนามมามาเต็มมาเชียร์ตลอดในเก้าสิบนาทีอะขอบคุณมากขอบคุณครับ
ครับของวันนี้ถึงชนะแต่ว่าโดยรวมนักเตะก็น่าจะไม่พอใจ
ใช่ครับก็
เพราะว่า
น่าจะกดดันมากกว่าครับเพราะว่านัดที่แล้วนัดที่แล้วเราพลาดมา
อืม อืม
แล้วนัดนี้เล่นในบ้านมันทำให้แบบ กดดันแต่พอดีเราได้ประตูนำเร็วด้วยครับเลยโชคดีครับ
อ่า ครับเพราะตอนนำหนึ่งศูนย์ดูเหมือนทุกคนก็เกรง
ใช่ก็กลัวพลาดเหมือนกันเพราะนัดที่แล้วก็เหมือนที่บอกครับพลาดสามแต้มมานัดนี้ก็กลัวๆอยู่เหมือนกัน
ๆเออ อ่าฮะจนกว่ามาได้ประตูที่สองถึงคลายความกดดัน
ครับ ใช่ครับ
อืมครับ คิดว่าเกมวันพุธกับเกมถัดไปน่าจะดีขึ้น
น่าจะดีน่าจะเกมวันพุธนี้น่าจะ rotation มากกว่าครับเพราะว่าวันเสาร์ก็แมตช์สำคัญเหมือนกัน ที โอ ทีเหมือนกันครับ
เออนะ
ครับ
ก็น่าจะให้เพื่อนๆหลาย ๆ คนที่ยังไม่ได้รับโอกาสได้รับโอกาสบ้าง
ใช่ครับ
ไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกันครับ
อ่าฮะ
ครับ
ครับ ถึงแม้วันนี้เล่นไม่ดีแต่อย่างน้อยก็ได้สามคะแนนเนาะขอบคุณกองเชียร์
เนี่ย ก็ขอบคุณกองเชียร์นะครับที่มาให้กำลังใจก็ หวังว่าจะให้มามาให้กำลังใจแบบนี้ทุกๆนัดต่อไปครับ